มันใช่ไงมัน
ไหนไหนพี่ไหน
มันมองหน้าเราเมื่อกี้เนี่ย
ตัวใหญ่ไหมพี่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเลย ตรงนู้นน่ะไอ้ใต้กอไผ่เมื่อกี้เนี่ยเสียงอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่ระวังระวัง
โอ้ โอ้
เฮ้ยพี่ระวัง
ลิ้นจิบหายเลย
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ
ไหน
นั่นนู่นน่ะ
เฮ้ย เอ้ย
เฮ้ยพี่ระวัง
โอ้
ระวังพี่ โห ดูความชันของมันนะ
เป็นทางเลยโอ้
นี่ เหมือนมีสัตว์ตัวนึง
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Kon Dern Tang นะครับวันนี้ผมก็พาทุกคนเข้ามายังในป่าอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็
ครับผม
มากับอาจารย์เชนนะครับผม
สวัสดีครับน้องเชนจากช่องลองดูเคครับ
ครับผมวันนี้เราสองคนจะพาทุกคนมานอนในป่าเต็งนะครับผมที่เต็มไปด้วยไม้ยืนต้นต่างๆครับเต็มไปหมดเลยแล้วก็ป่านี่โล่งมากนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
เนื่องจาก หน้าแล้งนะครับหรือฤดูแล้งที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา ครับ
ไฟป่ามาไหม้ใบไม้ที่ร่วงอยู่กับพื้นเนี่ยหมดเลยนะครับผม
ไฟป่า อืม
เลยดูโล่งแบบนี้เลยแล้วก็ในตอนนี้ฝนก็เริ่มมาแล้ว
ครับ
นะครับ มาช่วงเย็นๆบ่ายๆก็มาแล้วในบางวันนะครับแต่ไม่ได้มาทุกวันมาบางวันก็มาหนักบางวันก็มาเบานะครับผม
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ใบไม้เนี่ยแตกใบแตกยอดออกมาใหม่
อืม
ดูเขียวขจีสบายหูสบายตาเลยนะครับ
ตอนที่ใบไม้ร่วงแรกๆนะคือเหยียบเสียงดังมากเลย
ครับ คอแค่คอแค่
แต่ตอนนี้เหยียบ
เงียบ
อ่าเงียบกริบเลย
เงียบกริบเลยนะครับผมวันนี้เราสองคนจะพาทุกคนมานอนตากอากาศบนยอดเขา
<laughs> ใช่ ครับผม
นะครับผมในสภาพป่าเต็งอย่างที่เห็นกันนะครับผม
ครับ
ไปเลยครับ
ป่าเขียวขจีเลยนะแบบนี้ชอบมากเลย
อืมลมเย็น
แล้วก็มันเวลาเดินป่ามันจะโล่งมันจะโล่งแบบร่มเย็นอ่ะ
อืมแล้วก็มองได้ไกลนะ
เออ
แต่เข้ามาเห็นหมดเลย
ป่าแต่ละเอกก็
อืมเราเอ๊ะเราเอ๊ะดูบอลล้อ
แล้วแต่ฟืนรู้แต่พูดไง อืม ผักก็คือเนี่ยหย่อน
มอง นี่มั่งอาจารย์ ปืนนี่อยู่ใกล้ๆนี่
เออฟืนอยู่ใต้เฮ้ยพี่ นี่มันรอยมูลเก่าของสัตว์ใหญ่นี่พี่เนี่ย
ตัวอะไร
นี่ไง เป็นสัตว์ใหญ่แล้วเนี่ย เฮ้ย
ตั้งนานแล้วเนี่ย
ใช่
ตั้งแต่ตอนไฟป่ามา
อืม แล้วผมว่าพักตรงนี้ได้ไหม
ก็ดีนะมีปืนอยู่ใกล้ๆนี่
อืม โอ้บรรยากาศดีมากบนยอดเขาเลยนะ
อืม
ดีดิ
กลางคืนน่าจะหนาวแล้วเนี่ย เราได้ทำเลดีๆในการ แคมป์แล้วนะครับ
ครับผม
ก็จะเป็นตรงนี้นะครับผมนี่
อือฮึ
นะครับก็เราจะแคมป์ด้วยกันผูกเปลนะครับ
อืม
เพราะว่าเราจะมานอนเพื่อ รับอากาศดีๆ
ครับผม
นะครับผม ป่าที่นี่
ช่วงช่วงนี้นี่ชอบมากเลยนะ
ปลอด ใช่
คือมันร่มแล้วก็เอ่อ สภาพอากาศนี่เย็นขึ้นกว่าเดิมช่วงหน้าแล้งเดินไม่ได้เลยโอ้โหร้อนเหงื่อแบบอย่างกับอาบน้ำมา
ครับ เดินไม่ได้ ใช่ถึงแม้แดดจะไม่ออกมันก็ร้อนอบอ้าวอยู่ดี
ร้อนอบอ้าว
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวต่อไปน้องเชนจะไปตัด ไผ่ลวกมาทำ
ครับผม
คาน นะครับ คานเอาไว้พาดไฟชีตนะครับผม
ใช่ครับไม่งั้นนี่เรากังไฟชิดไม่ได้
ใช่ไฟชีตมันจะตกท้องช้างแล้วก็ทีนี้ถ้าฝนตก
อืมของช้าง
น้ำก็จะไหลเข้าหาเรานะครับผม
อ่าฮะ
นี่ทำเลในการแคมป์ของเรานะครับเราก็จะแคมป์โดยการผูกเปลนะครับนี่ผืนหนึ่งแล้วก็นี่ผืนหนึ่งแล้วแต่นะครับผม
อือฮึ
มา ลมพัดเย็นสบายมากครับ
อย่ามามือแล้วบอก
เหมือนเล่นขายของในเด็กไง
อย่ามามือแล้ว
พอละมั้งแค่นี้บางทีน่าจะพอนะ
อืมพอ พอพอแค่นี้แหละ เออลมพัดมาอย่างนี้โอ้โหสบาย
อืม
เย็นสบายเลย ตกเย็นมานี้รู้สึกง่วงนอนนะ
อืม
ได้บรรยากาศแบบลมพัดมาแบบนี้โอ้
แบบนี้โห
สุดยอด
มาครับทุกคนตอนนี้ เรากำลังตั้งข้าวอยู่นะครับ ระหว่างรอข้าวสุกเนี่ย ผมจะ กินมะม่วงกับน้ำจิ้มนะครับผม นี่ เผ็ดเลยนะ
อ๋อ อ๋อ
เผ็ดเลย อืม
อือหือ
อืม
อยู่น้ำลาย
ฉ่ำ มะม่วง มะม่วงฟ้าผ่า
อืม สงสัยคงจะกินข้าวไม่ไหวแล้วมั้ง
อืมกินเยอะก็ไม่ดี
อืม
เพราะห้องน้ำไม่มี
กินเยอะไม่ดีมันห้องน้ำไม่มี
ใช่อืม
เออ อืมทำเปรี้ยวปากเลยทีนี้ <laughs>
อืม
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 เนี่ย นี่เลย
อืมฮึ รู้เรื่อง โยนน้ำลายเลย
อืม พอก่อนนะครับกินเยอะไม่ได้เดี๋ยวท้องเสีย
อืมกินเยอะแล้วมันจะรู้สึกแบบท้องอืดไงไม่รู้พี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ อืมอากาศเย็นสบายนะครับในช่วงเย็น
เออ
น่านอนมากถ้าไม่ติดทำข้าวนะครับหลับยาว
อืม
ครับผม
หลับตั้งแต่มาถึงอ่ะ
ใช่ ลมพัดมาเป็นจังหวะจังหวะเย็นมากเลยนะ
อืม ใช่แต่ผมรู้สึกระแวงนะ ระแวงเพราะว่าเจอมูลสัตว์อ่ะอืมเป็นสัตว์ใหญ่ด้วย
ใช่ อืมแต่ก็ เป็นมูลสัตว์เก่านะ
มูลสัตว์เก่าแล้วมันมันก็นานแล้วแหละแต่
อืม ใช่แต่ก็
เราไม่รู้ว่ามันจะกลับมาช่วงไหนด้วย
ใช่ใช่ บางทียอดหญ้ายอดไม้แตกมาใหม่เนี่ยมันอาจจะ กลับมากินก็ได้
อือฮะ
เพราะมันเป็นสัตว์กินพืชนะครับ
สัตว์พวกนี้มันก็จะเอ่อเดินของมันแล้วกลับมาปีละครั้งด้วย
ครับ อืมใช่ใช่ใช่
อย่างเช่นพวกหมูอะนะ
ใช่
ช่วงพวกหมูเนี่ยช่วงอะไรหน้าร้อนจะก็กลับมานะจะกลับมาเป็นช่วงๆหน้าฝนก็จะกลับมาเป็นช่วง
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
ๆแล้วมาไม่ไม่ได้ตัวสองตัวนะโอ้โหหลายตัวเลย
มาเป็นฝูงเลยพวกเนี้ย
อันนี้เหรอแม่
อืม
จะดีเหรอ
ดีลองดูนะ
โอเค
อืม
พออยู่มาลิพาแก อันท้ายมาแล้วดุเลย
ครับทุกคนตอนนี้เราก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งเราอยู่ยังบนเปลแล้วนะครับ
อ่า อืมใช่
บอกเลยว่าลมเนี่ยพัดเย็นสบายมากนะครับผม
เย็น อยากมานอนตลอดเลย
ครับเหมาะสำหรับการพักผ่อนเลยทีเดียวนะบอกตรงๆนะครับผม
อยากมาทุกวันเลย
เราจะนอนอย่างนี้ทุกวันนะครับ
อืม แต่ก็นะเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ครับผม
เดี๋ยวก็ได้นำมุ่งนำไม้มาอีก
<laughs> ครับผม ก็ เดี๋ยวเราจะ นั่งพักบนเปลแล้วก็นั่งคุยเล่นกันนะครับผม สักพักใหญ่ๆเราก็จะเข้านอนนะครับผม
อืม อืมนอนนอนก่อนไม่ได้พี่มันต้องคุยเล่นกันก่อน
นอนก่อนไม่ได้ ใช่
ยาวๆอืม
คุยยาวๆเลยนะอากาศนี้จริงๆผมนอนคือไม่หลับหรอกเราก็นอนแบบรับบรรยากาศดีๆแบบนี้
อืมนั่งคุยเล่นกันสนุกนะ
นะครับผมใช่ใช่เดี๋ยวมันก็จะเผลอหลับไปเองนะครับผม
อืม
แล้วเราจะหลับได้ลึกมากในป่าแบบนี้นะครับ
หลับลึกสนิท
ใช่ครับผมเพราะมันไม่มีอะไรมากวนเราเลยไม่ว่าจะเป็นเสียงรถเสียงลาเสียงความวุ่นวายไม่มีมากวนเลยมีแต่เสียงธรรมชาติล้วนๆนะครับผมแล้วก็อากาศดีๆแบบนี้นะครับผม
อืมเงียบกิ๊บ
ครับ
เอาน้ำบอกได้นะพี่
เอาเลยมาเอาเอาน้ำกิน
เอาไหม
อืม
เดินหน่อย
ยิงยิงแบบนี้นี่เออไม่เป็นไรเรามาลูกทุ่งอยู่แล้ว
อ้าวลูกทุ่ง อืมชอบมุมตรงนี้มาก
อืม มันตังมันทางลมพอดีเลย
อืม ถ้าตรงนี้ถ้าทำเป็นแคนี้สบายนะ
อืม
ปลูกเปลแล้วก็ ทานข้าว บนเคมันจะได้ไม่เลอะไง
มันแค่ ใช่ เอาแบบว่าสูงสักประมาณ
เอ้ยไม่ใช่เคแค ฮะ
สูงสูงสักประมาณสองเมตรนะแล้วบันไดเดินขึ้น
อืม
อืม บันไดขั้นนะนะ
อืม เสียงอะไร เสียงอ๋อ ต้มน้ำร้อนมันเหรอพี่
ใช่ใช่
เราก็ตกใจคิดว่าอะไร
อากาศดี
โอ้ย
ใครวะ
เออ ตลกอะ อย่ารั่ว
เออ ไม่น่าเราได้ยินเสียงคนคุยวิ่งวิ่งวิ่งมาเนี่ย
อืม ไหน มึง เที่ยวเรียกเรื่องไงวะ เออ
เดือดไว้นะต้มในถ้วยเนี่ย
อืม วางปุ๊บเดือดปั๊บเลย
ใช่เอาอย่าง
เหมือนอารมณ์เลย
อืมแล้วเอ๊ะ
อืมพอละ เดี๋ยวไม่ใส่แล้วพอละ
เยอะเกินก็เททิ้งนะ
อันนี้เรียนจากกัน
ฉันไม่เล่นดีกว่า
โอ้ยร้อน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 
โอเค
เช้านี้ต้องเติมขนมปังซะหน่อยละ
อืม
อืม
อร่อยอร่อยเลยนะ ลองจุ่มดิมันร้อน
เดี๋ยวไปเลือกคือว่า อ่ะจุ่มอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
อ๋อมันเป็นเทคนิคใช่ไหม
อืม อืม
กาแฟกินกับขนมปังอืมลองดู
ไอ้ร้อน เชื่อไหม
อืม
ป่าที่เนี่ยตอนเราอยู่ ไกลแค่ไหนเราก็ได้ยินเสียงพวก แบบ รถ มันสูง
อืม
ภูเขาสูง
ขนาดเมื่อเช้าตะโกนลงไปนะขายเลย
นู่นหุบอ่ะ
แปลกนะ
ให้เป็นคนมาหาผักหวานป่าเปล่า
อืม ใช่ใช่
เพราะช่วงนี้ผักหวานป่าขึ้นเยอะแตกยอดเยอะไฟไหม้เสร็จใหม่ๆอ่ะ
อืม เมื่อกี้ผมลองไปฝั่งนู้นเนี่ยเจออยู่ต้น
ใช่เหรอ
อืม
มีมียอดไหม
ว่าไม่โอเคนะพี่
อืมอืม
ยังไม่ขึ้นดีเลย
แต่เราเพิ่งแตกยอดเลย
อืม
อืม ว่าผาดำอ่ะเยอะ
อืม
สวัสดีครับทุกคนสวัสดียามเช้านะครับตอนนี้เราสองคนก็ตื่นแล้วนะครับผมซึ่งน้องเชนได้
อืม
ก่อไฟต้มน้ำร้อนชงกาแฟดื่มนะครับแล้วก็ทานคู่กับขนมปังนะครับผม
ครับ อืม
อืม บรรยากาศแบบนี้ นะครับกับกาแฟร้อนหนึ่งแก้ว ในป่าแบบนี้นะครับผมเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเป็นอะไรที่ผ่อนคลายเมื่อคืนหลับสนิทเลยนะครับผม
อืม
แล้วก็มีฝนตกปล่อยๆลงมาช่วงหนึ่งนะครับผมเป็นช่วงสั้นๆ
<coughs> ใช่ ใช่ผม ใช่ครับ
ครับผม
ตื่นมาตีสี่พี่เอ้ยทำไมเห็นว่ามันเปียกชื้นนะ
ครับ
ที่ไหนได้ฝนตก
ครับผมก็ มีลมเนี่ยพัดมาตลอดเวลานะครับแต่ว่าพัดเป็นช่วงๆนะครับไม่ได้พัดแบบว่า
โอ้
ตลอดเลย
อยู่บนยอดเขานี่ช่วงกลางคืนเนี่ยลมพัดมาสบายทั้งคืนเลย
ใช่ครับ เมื่อคืนหลับแบบว่าโอ้โหบอกได้เลยว่าหลับลึกมากๆไร้
ลึกลึกจริงขนาดฝนตกยังไม่รู้เลยพี่
ใช่ไร้สิ่งรบกวนใดๆนะครับผมก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะ
อืม
ขอนั่งดื่มกาแฟเสร็จเราก็จะเก็บข้าวของเพื่อ กลับบ้านนะครับผม ใบไม้น้อยอย่างนี้ก็ดีนะจะได้ไม่ต้องกลัวไฟไหม้ป่า
อืม ใบไม้น้อยเพราะว่า <laughs> โดนไฟไหม้พี่ พอไฟไหม้ปุ๊บนี่เกรียนเลยแบบมองไกลๆนี่เห็นชัดเจนเลย
อืม
และตัวอะไรเดินมานี่ไม่ได้ยินเสียงละทีนี้
ใช่ใช่แล้วก็แต่ว่ามันได้เราเห็นไกลแต่เราไม่ได้ยินเสียงต่างจากช่วงที่ใบไม้เยอะๆเราได้ยินเสียงแต่ไกลแต่เรามองไม่เห็น
อืม ใช่ ก็มีข้อดีข้อเสียของมันนะนะ
อืม แต่ที่โล่งๆนี่ดิ ขึ้นต้นไม้ได้แล้ว
เย็นไว้เย็นไว้
เมียลืมได้เด็กก็ลืมไม่ได้ใช่ป่ะ
เย็นไว้เย็นไว้ นะพี่
โอ้
อ๋อตอนเช้านี่เดินทางสบายดีนะพี่นะ
อืม เย็นสบายไม่ต้องกลัวร้อนเลย
อืม ก็ต้องระวังไม้หักดูต้นไม้ดี หักอยู่แล้ว เฮ้ย ฮะ ทิ้งทิ้ง เฮ้ยทิ้งเอากล้องมาถ่ายกล้อง
มันใช่ไงมัน
ไหนไหนพี่ไหน
มันมองหน้าเราเมื่อกี้เนี่ย ตรงนู้น
ตัวใหญ่ไหมพี่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเลย ตรงนู้นน่ะไอ้ใต้กอไผ่เมื่อกี้เนี่ย มันเชงหน้ามองเราเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์เห็นป่ะโอ้โห นี่ไงอาจารย์เนี่ย
ไหน
รอยทางเดินกระทิงเนี่ย เห็นตะเทียนเลยเนี่ย
เออ
โอ้โห
นี่มันรอยทางเดินนี่ว่าทางทาง
ทางกระทิงเดินนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
หลังเขาน่าจะมีแอ่งน้ำอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ผมไม่ทันได้เจอ
พี่มองเห็นแวบเดียว
ได้ยินเสียงอยู่วิ่งกุบกับกุบกับเลย ตัวเป็นไงพี่
ตัวเขาเขาเลื่อนหัวนี่ได้มั้ง
เหรอ
ใช่
อืมดีนะที่เมื่อคืนไม่ได้มาหาเราเนี่ย
นั่นนะดิมันมันน่าจะมุ่งหน้ามาจากข้างล่างไอ้ไม่ใช่ขึ้นมาจากข้างล่าง
อือฮึ ผมว่าต้อง หลบถังให้มันหน่อยหนึ่งอะนะ
เอ้ยมันทางอ๋อไอ้ที่เราเดินมามันเป็นทางกระทิงนี่หว่า
เออ
ไม่ใช่ทางไม่ใช่ทางคนเดิน
ไม่ใช่
เปลี่ยนเส้นทางอาจารย์ครับทางนี้ดีกว่าเพราะมันอยู่
แล้วก็รอยมูลเก่าเมื่อวานมันมันน่าจะเป็นในเนี้ยโอ้นี่ไงพี่ มันมากินไอ้ใบไม้ด้วยนะนี่
โอ้โห
ยังเขียวอยู่เลยเนี่ย
ไม่รู้อะไรหักลงมาดูดิ
เออ ดูดูจากรอยมันหักหรือว่ามันคือ
ดูดิ ไอ้พวกนี้มันกินมันกินหญ้านะมันไม่ได้กินใบไม้นะ
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วตัวอะไรวะเนี่ยมันมากินนี่
ไม่รู้มันตัวอะไรเนี่ยแต่ทางนะทางกระทิงแน่ๆต่อไปทางนี้ดีกว่าอาจารย์
เหมือนว่ามันมันจะหักกิ่งมันเนี่ย นะ
โอ้โหนึกว่าจะกลับบ้านทั้งหน่อย ต้องเปลี่ยนเส้นทางนะครับ ถ้าทางที่เราจะกลับเนี่ยมัน มันไม่คุ้นเคยด้วย
ใช่ใช่ต้องดูแล้วมีรอยหรือเปล่า
โอ้ชันชันกว่าที่เราขึ้นมาวันเยอะดูดิ
มันก็ชันเกินพี่
ใช่ ดูดิ ข้างในหินกลิ้งไปสบายๆดูดิ
อืม
โอ้
ต้องล้อไปทางเนี้ยพี่ลองล้อไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่า
ไหน เนี่ยนะ ไปดิอู้ไป ทางอย่างชันอาจารย์เดินเราฟังเด้อ
โหพี่ เป็นเส้นทางที่ชันเลยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชัน
โอ้
ชันเกินเฮ้ย
โหไอ้เสียงระวังเฮ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยพี่ระวังระวัง
โอ้ โอ้
เฮ้ยพี่ระวัง
ลื่นชิบหายเลย
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ
ไหน
นั่นนู่นน่ะ
เฮ้ย เอ้ย อาจารย์
อยู่เห็นลูกเบลเลอร์เลยพี่ เนี่ยมันอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
ตรงไหนตรงนู้นน่ะเหรอ
ใช่มันวิ่งไปทางนู้นน่ะ โหเห็น ลูกเบลเลอร์เลย โหโดนนี่ถึงกับพิการนะเนี่ย
ไปอาจารย์ไปรีบไปดีกว่า
ไปพี่ระวังด้วยนะ
ลื่นจัด
เฮ้ยพี่ระวัง
โอ้
ระวังพี่ โห
โอ้
ดูความชันของมันนะ
เป็นทางเลยโอ้
เมื่อกี้ เห็นมีสัตว์ตัวหนึ่งมันมันวิ่งไปทางนู้นนะครับแล้วก็ มีหินลูกใหญ่หนึ่งอยู่ตรงนี้ ไม่เห็นหินมา
โอ้ชันจัด
คือชอบทำลาย
ดูทางถ่ายลงมาถึงนี่เลยนะครับ
เป็นไรไหมพี่เป็นไรไหม
ได้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
ดีนะที่โล่งอ่ะ
เดี๋ยวถึงฝั่งเขาฝั่งนู้นก็น่าจะเดินสบายแล้ว
ใช่ใช่ เหนื่อย
แต่เมื่อกี้ผมเห็นไกลๆเลยพี่มันมองมองได้ไกลใช่ไหม
ตัวอะไรไม่รู้
เห็นลอยอยู่อะ ด้านหลังอะ
โอ้นี่ไงรอยเท้า
ไหนไหนไหนพี่
นี่ อันนี้ไม่
นี่เป็นตัวตัวเมื่อคืนเลยเอ้ยไม่ใช่ตัวเมื่อกี้อะพี่
ดูดิ
โหนี่ใช่เลยนี่
ไอ้นี่มันไม่ใช่รอยเท้ากระทิงนะเนี่ยจ้า
ไม่ใช่เหรอ
เออไม่รู้เป็นเสือหรือเปล่า
เสือเลยเหรอพี่
เออถ้าเสือเสือตัวเล็กอะ
อ๋อนี่นี่นี่เหมือนวิ่งฝั่งนี้นี่
ดูดิ ใช่ เต็มไปหมดเลย เนี่ยรอยเท้า
อืม มันก็ตกใจเราเลยนะ
ใช่ใช่เราก็ตกใจมัน โอ้เต็มไปหมดเลยรอยเท้าเต็มไปหมดเลยดูดิ โอ้นี่รอยเท้าใหม่ๆเลยจานดู
อืม
เนี่ย ไม่ใหญ่
ใช่ไง
ตัวไม่ใหญ่
ก็เมื่อกี้ที่มันวิ่งลงมาแล้วหินมันถลายลงมานะนี่เป็นตัวนี้แหละ
อาจจะใช่
แต่ผมเห็นไกลๆมันมองไม่ชัดไงมันคือตัวอะไรไง เนี่ย
อุ้ยรอยเท้าเกลื่อนเลยอาจารย์
เออ
เรานอนดีนะเรา เรานอนอยู่เกาะกลางรอยเท้าสัตว์เลยนี่หว่า
เออ แต่เมื่อคืนเราก็นอนหลับสนิทเลยด้วย
ไปเราขึ้นไอ้นี่มันสุดแล้ว
ขึ้นไปพักข้างบนเอ้ยทางสันเขาฝั่งนู้นดีกว่าพี่
ไป ได้ป่ะได้ป่ะ มานี่อาจารย์มานี่มานี่ ทางไว้ชันเท่าไหร่ ระวังหนามนะ โอ้โหผมโดนหนามตำขานะครับตอนนี้ โอ้ หนามอะไรวะเนี่ย
มันก็ถลายลงไปหลายรอบเลย เดี๋ยวพักกันแป๊บนึง
ไม่ไหว แค่ที่
คือมันน่าจะกลับมานานๆครั้งอะนะรอยเท้ามันน่ะ
ใช่ใช่
เหมือนไม่ได้กลับมานานแล้วแต่เมื่อกี้เนี่ยเจอแบบตูนเป็นเลย
โอเค ก็เดี๋ยวเราสองคนขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผม
ครับผมไม่ไหวแล้วแล้วก็ถ่ายต่อไม่ไหวแล้ว
ก็ ไม่ไหวแล้วผมคือ เก็บกล้องดีกว่า
เก็บกล้องดีกว่า
เพราะเดี๋ยวอีกข้างถือกล้องอีกข้างจับนู่นจับนี่เดี๋ยวมันจะลื่นล้มเอาเหมือนเมื่อกี้นะครับ
ใช่ถลายลงไปเลยไม่ถนัดอะนะ
ครับผมโอเคไว้เจอในคลิปวิดีโอหน้าครับผม ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรา
ครับผม
สองคน ด้วยนะครับผม โอ้